สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vangset นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาเหรียญง่ายๆเลยในเกม ZEPETO กันค่ะ ก็คือเราต้องเข้ามาตรงหน้าเกมนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงมินิเกมที่ชื่อว่า Party Game นั่นเอง แล้วเราก็ต้องรอให้คนเข้าห้องมาครบ 4 คนนะคะ เกมก็จะเริ่ม แล้วเกมแรกของเรานะคะ เป็นเกมกระโดดหลบท่อนไม้ค่ะ ซึ่งมันมีแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นทุกคนง่ายมาก ย่อลงแล้วก็กระโดดขึ้นนะคะ เราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยก็จะมีการรวมคะแนนไปเรื่อยๆ ทีนี้เกมต่อไปจะเป็นเกมยิงเลเซอร์นะคะ ยิงให้ตรงกับสีที่เราเห็นเลย ยิงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะหมดเวลานะคะ เวลาจะประมาณ 30 วินาทีค่ะ พอหมดเวลาปุ๊บมันก็จะรวมเป็นคะแนนนะคะ แล้วก็เกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยนับน้องเอเลี่ยนสีเขียวนะคะ อย่างนี้ก็คือพอน้องผ่านจอไปปุ๊บ นี่ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ มันจะมีให้นับทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ก็คือรถบัสเนี่ยจะผ่านมาอย่างเงี้ย 5 ครั้งแล้วเราก็นับรวมไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน พอครบนะคะ คนที่ได้คะแนนใกล้จำนวนจริงที่สุดเนี่ยก็จะชนะไปค่ะ แล้วก็ด่านนี้นะคะ เราแนะนำให้เพิ่มเสียงค่อนข้างเยอะเลย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ได้ยินเสียงดังฟุบมาใกล้ๆหน้าจอนะคะ แล้วเราก็กดได้เลยค่ะ ชัตเตอร์ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้น้องอยู่กลางจอแล้วเราก็จะได้คะแนนมากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ด่านนี้นะคะ เป็นด่านที่เราเนี่ยต้องจับเวลาให้ใกล้เคียงเวลาที่เขาโชว์มากที่สุด ก็คือหลังจากหน้าจอมันปิดนะคะ เราต้องนับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงอันที่เขาให้เราจับเวลาค่ะ อันนี้เราจะต้องแบบคำนวณเองล้วนๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นด่านที่เราเนี่ยต้องโยนห่วงโดนัทเนี่ยลงเพื่อให้เราเนี่ยได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ จริงๆอ่ะเราจะโยนไปห่วงไหนก็ได้ แต่ถ้าโยนตรงกันปุ๊บนี่ทั้งเราแล้วก็เขาเนี่ยจะไม่ได้คะแนนนะคะ แล้วเราก็เล่นจนให้ครบ 5 ครั้งนะคะ โดนัทก็จะหมด แล้วเขาก็จะรวมคะแนนของเราให้แต่ละรอบค่ะ แล้วอันนี้นะคะเป็นเหมือน Mission Impossible เลย เราเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าไม่ถนัดมากๆ อันนี้ก็คือเราต้องเลื่อนตัวละครนะคะ ให้อย่าโดนสปอตไลท์เด็ดขาด เพราะว่าถ้าโดนเนี่ยคะแนนจาก 100 อ่ะมันจะลดลดลดลงไปเรื่อยๆเลยเราเนี่ยเคยได้ 0 คะแนนก็มีทุกคนตานั้นก็คือเราไม่ได้คะแนนเลยค่ะ คนชนะจะได้ถึง 100 เหรียญเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่เรารวมทั้ง 7 มินิเกมมาไว้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย